นี่เราออกมาจากสนามบินแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปขึ้น Heathrow Express นะคะ ไปค่ะ ออกมาข้างนอกก็ใจเย็นๆนิดหนึ่ง สดชื่น ตอนนี้เราถึงแพดดิงตันแล้วนะ เราลงมาจาก Express นะคะ ซึ่งเราซื้อมาแล้วจากเมืองไทย นี่
ที่สถานีแพดดิงตันค่ะ
เห็นในรูปว่าสวยแล้ว เห็นกับตานี่สวยกว่า
ซาร่าเกตเราอยู่ไหน
สวนเซนต์เจมส์พาร์คค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับพระราชวังบัคกิงแฮมนะ
ใช่แล้วข้ามถนนมานิดเดียวเจอเลยดูดิธรรมชาติแบบ
สวยมากอ่ะ
ดูดินกเต็มเลย
จริงๆสวยจริง สวยเหมือนภาพวาดเลยอ่ะ
มาถึงยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
โอ้ยดูดิใบไม้แดงใบไม้แดง
เคยไปดูไบไม่ได้แต่ที่ญี่ปุ่นมาดูที่
เหมือนญี่ปุ่นไหมตอนนี้เอาจริงๆ เหมือนญี่ปุ่นยัง
ก็เหมือนนะ แต่มันคนละ feel อ่ะ มันแบบ